ครับ ผมผู้กองเบิร์ดนะครับ วันนี้จะมาทดลองเรื่อง น้ำยาไล่พวกเพลี้ยแล้วก็มดใน ใบของต้นมะเขือนะครับอันนี้ผมใส่น้ำเปล่าไป2 ลิตรนะครับ แล้วก็ผมใช้ น้ำยาล้างจานใส่เข้าไป4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้ ผมใส่ลงไปใน4 ช้อนโต๊ะ ก็มีส่วนผสมแล้วผมก็เขย่าเขย่านะครับเขย่าให้เข้ากันนะครับ เพื่อจะให้มันละลาย เพราะว่าไม่งั้น ไอ้ส่วนน้ำมันพืชเนี่ยเขาจะให้เกาะใบได้ดีนะครับ ส่วนน้ำส้มสายชูแล้วก็จะได้ มีส่วนให้ แล้วก็ปั๊มนะครับ เพื่อจะไล่เพื่อให้ แมลงเนี่ยมันเหม็นนะครับ เหม็นน้ำส้มสายชูแล้วก็ไม่มีส่วนไร้ค่านะครับ ไม่ใช่ค่านะเป็นการไล่นะครับ เป็นการไล่มดแล้วก็แมลง เพลี้ยนะครับ พวกมดมันชอบ มาเกาะตามใบเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้ ใบหงิกใบงอฉะนั้นแล้วเราต้องมีการพ่นแล้วก็ ให้ไล่ให้มันไปเราไม่ใช้สารเคมีนะครับมันจะได้ไม่ต้องมีอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ก็ทานได้ เต็ม ไม่ต้องกลัวสารพิษเลยนะครับ จะได้มีปลอดสารพิษไปในตัวเลยครับ